เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พันเอกสุรพงษ์ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาว ในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์ อำเภอน้ำพอง และอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีสำหรับแผนการดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดสรรผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้กับจังหวัดขอนแก่น ในพื้นที่อำเภอต่างๆ ที่ประสบภัยหนาว สำหรับวันนี้ได้กำหนดมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สาม อำเภอ อำเภอละ สองร้อย ผืน รวมทั้งสิ้น หกร้อย ผืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนที่มีฐานะยากจน ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพัน ผืน ในโอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้อัญเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวกับผู้ประสบภัยหนาว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับราษฎร ซึ่งจากการสำรวจพบว่าประชาชนยังมีความต้องการผ้าห่มกันหนาวอีกเป็นจำนวนมาก และประชาชนที่ได้รับมอบผ้าห่มพระราชทาน ต่างมีความซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน